ข้อห้ามเขามีเนี่ยคือห้ามทุบทำลายและห้ามฝนเพราะถ้าเมื่อเมื่อไหร่ทุบทำลายแล้วฝนเพื่อมีเจตนาไปหลอกคนอื่นเพื่อมีเจตนาหลอกตัวเขาหรือหลอกเงินเขาก็จะวิปลาสคุณจะพลีเออคุณจะพลีมวลสารพวกนี้คุณก็ต้องตั้งเครื่องบายศรีคุณต้องดูฤกษ์ดูยามไม่ใช่อยู่ดีแกะมาปุ๊บทุบปั๊บเลยได้มันไม่ใช่
สลดใจว่าไอ้พิธีกรรมอย่างนี้เราไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็นแล้วสิ่งนั้นเป็นมงคลแล้วแต่เมื่อไปทำลายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอวมงคล
การที่คุณทุบทำลายองค์พระเนี่ยมันผิดอยู่แล้วนะกว่าเขากว่าที่เขาจะสร้างเป็นองค์พระเนี่ยเขาต้องเรียกสูตรองค์การสามสิบสองก็คือองค์ผู้สร้างอ่ะต้องอธิษฐานจิตแล้วไล่องค์การสามสิบสองประการเป็นของมหาบุรุษสามสิบสองเพื่อจะองค์มาเป็นองค์พระเสร็จแล้วกว่าเขาจะรวบรวมผงพุทธคุณห้าอย่างได้ว่านอีกร้อยแปดแล้วก็มีเถ้าอังคารผสมเนี่ยแล้วก็กดมาเป็นพิมพ์พระและอธิษฐานจิตอีกมันยากมันยากเราไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อห้ามเขามีเนี่ยคือห้ามทุบทำลายและห้ามฝนเพราะถ้าเมื่อเมื่อไหร่ทุบทำลายแล้วฝนเพื่อมีเจตนาไปหลอกคนอื่นเพื่อมีเจตนาหลอกตัวเขาหรือหลอกเงินเขาก็จะวิปลาส เป็นข้อห้ามจริงๆแล้วในขณะที่คุณจะทุบเพื่อ ภาษาคนเล่นพระเครื่องเนี่ยเขาเรียกพลี คุณจะพลีเออคุณจะพลีมวลสารพวกนี้คุณก็ต้องตั้งเครื่องบายศรีคุณต้องดูฤกษ์ดูยามไม่ใช่อยู่ดีแกะมาปุ๊บทุบปั๊บเลยได้มันไม่ใช่นะแล้วก็ต้องพอดูฤกษ์ดูยามเสร็จก็ต้องมีมีพระสงฆ์จำนวนไม่ห้ารูปก็เก้ารูป สวดอ่าสวดยัตติอีกโอ้มันค่อนข้างมีมันต้องมีพิธีกรรม
แล้วมีไหมเอาไปไว้ที่ต่ำอะไรอย่างเงี้ย
เออการที่เอาองค์พระไว้ที่ต่ำอ่ะเคยมีแต่ไม่ได้ทุบ เขาจะใส่หีบห่อถุงเงินถุงทองในนั้นก็จะมีเหรียญที่ใช้ปัจจุบันมีองค์พระมีอะไรต่างๆเอาไว้ในมุมสี่มุมของบ้านมีมุมสี่มุมของสถานที่ต่างๆมีแต่ต้องทำพิธีนะครับต้องทำพิธีซึ่งซึ่งจะไม่ทำลายองค์พระเด็ดขาด
ก็เข้าไปตอนประมาณ สิบเอ็ดโมง ที่บ้านหลังนี้นะ ในเวลาที่เราเข้าไปเราก็เห็นว่าสถานที่บ้านฮวงจุ้ยมันก็ถูกหลัก ดีทุกอย่าง พอเขาพาไปดูที่หลุม สี่มุมเนี่ยเขาขุดตามทิศตามอะไรพิธีของเขานะแล้วมาสะดุดตรงที่ว่าเขาตำพระผงกระดูกผี ซึ่งเราคาดว่า กระดูกผีมันมีอยู่สองที่ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมคือหนึ่งวัดโพอันดับหนึ่งอันดับสองคือวัด หอยลาก นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ผมก็เข้าใจได้ว่าเมื่อเมื่อเมื่อเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพิมพ์ วัดสามปื้มเพราะซึ่งพอจะรู้เพราะว่าเราก็ได้ศึกษาพระเครื่องกับคุณนัทด้วยเหมือนกัน แล้วมาสะดุดตรงที่ว่าเขาตำป่นแล้วเอาไปโรยสี่สี่สี่หลุม นะครับ พอพอพอเราได้ยินอย่างเงี้ยเรารู้สึกสลดใจ สลดใจว่าไอ้พิธีกรรมอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็น ที่เราเป็นคนทำวิชาพวกนี้มาสามสิบกว่าปีเนี่ยเราไม่เคยเจอหรอก เราก็เลยทำพิธีถอนให้ตาม พิธีกรรมที่วิชาความรู้ที่ผมได้เรียนมา
มันเคยมีไหมฮะ พอบอกจะต้องเอากระดูกผงกระดูกผีมาใส่บ้านตามอะไรเงี้ยที่เรา
ไม่มีนะ
ศึกษาวิชา
เพราะว่ากระดูกผีวัดโพเนี่ย พระอาจารย์ผู้มีวิชาเนี่ยเขานำกระดูกผีขึ้นมาผสมกับผงพุทธคุณ เพื่อจะให้ผีนั้นได้มีส่วนร่วมในการทำความดีทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล นะให้กับ ผู้ที่นำไปแขวนแล้วสิ่งนั้นเป็นมงคลแล้วแต่เมื่อไปทำลายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอวมงคลและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้สิ่งใดที่มองไม่เห็นก็เรียกว่าอธิสมานกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผีเป็นเทวดาเนี่ยเขาก็ยังมีกิเลสยังให้คุณให้โทษต่อคนได้แต่ถ้าเราไปทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย เป็นการให้โทษทั้งผู้กระทำและผู้ที่อยู่ในขอบเขตบ้านนั้นด้วยเราก็เลยทำพิธีถอนให้ก็ใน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 สายของผมแล้วผมดูแล้วผมว่ามันนอกศาสตร์นอกตำราไปหน่อย นะครับ
อย่างกิเลนอย่างสิงห์อะไรเงี้ย
อ๋ออย่างกิเลนนี่อย่างนี้นะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเขาบอกว่าเป็นวิชาฮวงจุ้ยฮวงเนี่ยแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำ ทีนี้พอดูแล้วเนี่ยก็จะต้องปรับสถานที่นั้นๆให้มันตรงกับผู้อยู่อาศัยให้สถานที่นั้นตรงอยู่ผู้อาศัยแต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่อาจจะทำเงินทองได้ก็ตรงที่ว่าซี่ซึ่งแปลว่าพลังคำว่าซี่เนี่ยพลังก็คือพลังดีพลังร้ายไอ้พลังดีก็พยายามทำให้เข้าบ้านไอ้พลังร้ายก็กำจัดออกไปเช่นนำพลังดีก็อย่าง กิเลน หรือว่าเป็นสิ่งที่ผมเห็นนะหน้าบ้านเนี่ย ผมเห็นแล้วเนี่ยก็อันนั้นเป็นซี่ที่ดี ส่วน สิงห์นั้นน่ะเขาบอกว่ามีไว้สำหรับจับกับดักอะไรธนูลมอะไรพวกนี้นะซึ่งผมดูแล้วเอ๊ะธนูมันก็ไม่ได้โดนไม่โดนบ้านไม่โดนอะไร นะอ่าแล้วทีนี้ไอ้ตรงซี่นี่แหละที่ทำให้เกิดตัวเงิน ว่าจะต้องซื้ออันนั้นมาซื้ออันนี้มาต้องขุดหลุมอันนี้ซื้อพระผงกระดูกผีมาเท่านี้แล้วมาตำตำมา บ่นลงไปอย่างเงี้ย ผมยังแนะนำเขานะว่าเมื่อคุณทำอย่างนี้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปถวายสังฆทาน ถวายเสร็จแล้วกรวดน้ำให้กับกระดูกผีทั้งหลายเหล่านั้นแล้วนิมนต์พระสวดทุกขปัตตาอัญเชิญผีนั้นกลับไป นะเป็นการส่งบุญส่งกุศลให้เขา